Three little birds sat on my window and they told me I don't need to worry สวัสดีค่ะ Like cinnamon, so sweet little girls devil touching the concrete สำหรับเจี๊ยบระหว่างความเรียบกับความหรูเจี๊ยบไม่จำเป็นต้องเลือกค่ะทำไมน่ะล่ะคะเพราะทั้ง2องอย่างเนี่ยสามารถไปด้วยกันได้ค่ะ ที่ดีไซน์เรียบๆซึ่งสื่อถึงความทันสมัยก็สามารถซ่อนความหรูหราได้ค่ะยังไงนั่นลหะคะก็ตรงเนื้อวัสดุนี่แหละคะ่ะที่สะท้อนความหรูหราได้เป็นอย่างดีเลยล่ะคะ่ะถ้าบ้านของเจีย๊ยบเจีบก็จะเลือกแต่งบ้านที่เรียกหรูดูดีและทันสมัยพร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ดีคะ่ะ It's right The more you stay the same all more you ยังหลังคาบ้านเนี่ยเจี๊ยบเลือกเอ็กซ์แลร่าโมเดิร์นค่ะที่มีคุณภาพที่แตกต่างดูเพราะว่าวัสดุเนี่ยเป็นเซรามิกแท้สีสวยไม่ซีจางตลอดการเลยนะคะและดีไซน์ทันสมัยเรียบหรูดูดีเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเจี๊ยบเลยละค่ะ ราโมเดิร์นสวยเรียบหรูทันสมัยเฉพาะแบบข้ามการเวลา a dream.